มีเรื่องให้ตกอกตกใจอีกแล้วค่ะสำหรับคู่พระนางสุดฮอตคุณเกื้อพระเอกพุฒพุฒิชัยและอัญมณีนางเอกแพทริเซียที่จู่ๆก็มีผู้ไม่หวังดีมาทำร้ายเกื้อคุณโดนสาดกระสุนใส่เข้าจางๆแต่ยังโชว์หน้าที่พระเอกปกป้องนางเอกไปอีกโชคดีงานนี้มีสันและสาคู่ซีบอยต้นหอมโผล่เข้ามาช่วยซีนนี้เคร่งเครียดทุกคนแต่พอผู้กำกับสั่ง cut กลายเป็นปล่อยขำกันไม่หยุดเพราะมีสองตัวจี๊ดอย่างบอยต้นหอมที่มาคอยช่วยปล่อยมุกฮาสุดใจทำให้พระนางพุฒแพทหายง่วงถ่ายทำกันได้ดึกดื่นทุกคนสู้สุดใจเพื่อให้ฉากนี้พีคสมชื่อที่สุดของหัวใจไปเลยค่ะ
มันคือฉากสำคัญของเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าพระเอกของเรากำลังจะโดนยิงค่ะ มีคนไม่หวังดีแบบพยายามฆ่าเขา
ต้องมาดูไงเพราะว่าเราจะต้องคอยสืบสวนนะมาช่วยมา
อ่า
ใช่ไหมคอยช่วย แต่วันนี้ยาวๆกันไปเนาะ
ค่ะค่ะ
น่าจะมีสักกี่โมงนะ เห็นบอกฟ้าสางใช่ป่ะ
ตีสอง พี่หอมต้องวิ่งมาไกลมากแล้วใส่ส้นสูงแล้วพื้นมันเป็นอย่างเงี้ย
แล้วมาไม่ทัน
เป็นหินน่ะ
อ่าคือเป็นอย่างนี้อ่
เออ
พี่หอมก็คื
ใช่ค่ะ
า
อมาไม่ทันเลยสักเทค
สักเทค
แล้วก็คือถ้าวิ่งปุ๊บก็จะเบรกไม่ได้ ต่อให้เขาคัดแล้วก็คือยังไม่เบรกยังต้องวิ่งไปต่อ
คิวยากนะ ผมว่าฉากเนี้ยคิวยากเหมือนกัน
อ่า
เพราะมันจะมีการเข้าออกของรถ
อ่าฮะ
แล้วก็มีมือปืนมายิง
อือฮึ
แล้วก็ต้องวิ่งสวนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ